5 วันต้นตะไคร้ก็จะออกรากจะให้ดูรากของต้นตะไคร้ที่ชำได้ 5 วันนะครับ ตอนนี้ก็กำลังออกนะครับ แต่ว่ารากยังไม่เยอะเท่าไหร่ นี้ออกมา 3 รากนะครับ ต้นนี้ รากเพิ่งแทงนะครับ ต้นนี้รากก็จะเยอะสุด เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับ ให้เรานะครับตัดยอดออก เราก็จะทำการตัดยอดออกนะครับ เพื่อที่จะให้ตะไคร้แทงยอดใหม่ จากนั้นนะครับ ก็จะทำการตัด ให้ตะไคร้แทงรากใหม่นะครับ แล้วทำการแกะเปลือกออกนะครับ เพื่อที่จะให้รากตะไคร้แทงได้ง่ายนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็แกะ จากนั้นนะครับ เราก็จะทำการใช้ ไม้จิ้มฟันนะครับ เพื่อที่จะให้ ต้นตะไคร้เราแทงรากได้ง่าย ก็เราก็จะหักครึ่ง เทคนิคให้ออกรากเยอะนะครับ ก็จะแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ บาก จากนั้นก็เสียบเข้าไป แล้วก็ไปแช่ในน้ำเปล่านะครับ เสียบไม่ต้องแน่นมากนะครับ จะบากหรือไม่บากก็ได้นะครับ ผมไม่บากก็งอกเหมือนกัน แต่บางที่บอกว่าถ้าบากแล้วจะทำให้รากออกได้เยอะขึ้น เสร็จแล้วนะครับ ต้นตะไคร้ก็จะแทงยอดออกมาใหม่นะครับ แบบนี้เราก็สามารถที่จะนำไปลงดินได้เลยนะครับ วิธีนี้กับวิธีที่ปักลงดิน วิธีชำในน้ำรากจะงอกเร็วกว่าที่เราปลูกตรงๆในดินนะครับ เราก็จะเอา ไม้จิ้มฟันออก ก็เดี๋ยวจะไปปลูกในดินนะครับ กระถางที่เราเตรียมดินไว้นะครับ เวลาเพื่อนๆปลูกนะครับ เพื่อนๆอย่า นำต้นตะไคร้ไว้รวมกันแบบนี้นะครับ เพราะว่า จะทำให้ต้นตะไคร้ของเรา โตช้านะครับ แล้วก็เบียดกัน เพราะฉะนั้นเวลาปลูก เราจะต้องนำแยกนะครับ เพราะว่าเรา จะต้องเผื่อเวลาที่ต้นตะไคร้ของเราแตกกอด้วย ไม่ควรเกิน 4-5 ต้นกำลังดีนะครับ เพราะจะได้มีพื้นที่ให้ต้นตะไคร้ของเรา แตกกอนะครับ ตะไคร้ชอบดินร่วนปนทราย แล้วก็ไม่ชอบน้ำเฉอะแฉะ ถ้าเป็นดินร่วนนะครับ จะทำให้ตะไคร้แตกกอได้ดีนะครับ แล้วก็ขยายได้เร็ว แล้วก็ไม่ต้องปลูกลึกนะครับ ให้ท่วมหัวก็พอ จะปลูกตรงหรือว่าจะปลูกแนวนอนก็ได้นะครับ ไม่มีผิดไม่มีถูก บางที่ก็ปลูกเฉียงนะครับ ไม่ต้องปลูกลึกนะครับ แค่ให้ท่วมหัวก็พอ เสร็จแล้วครับ เราก็ทำการรดน้ำ รดแค่วันละครั้งก็พอ แล้วก็นำไว้ในร่มนะครับ รอให้ตะไคร้แตกยอดแบบนี้ก่อนเราถึงนำออกรับแสงนะครับ วันนี้ก็จะมาแบ่งปันเทคนิคการปลูกต้นตะไคร้ให้เป็นกอพุ่มใหญ่นะครับ ให้ต้นอวบนะครับ ให้ดูต้นอวบ ก็คือเราสามารถใช้ดินร่วนหรือว่าดินร่วนปนทรายก็ได้นะครับ ปลูกแล้วก็รดน้ำวันละครั้งนะครับ จะให้ดูนะครับว่าต้นตะไคร้กอนี้ดกมากเลยนะครับ